เดี๋ยวเจอ SVD ยิงหัวแตก
นี่กูเว้ย
แม่ไอ้สัตว์ รอกูปั๊มยาก่อนอีกเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันกูวิ่งช้าจังวะไอ้เหี้ย
กูวิ่งเร็วชิบหายเลย
มึงอิ่มเหรอ มึงอิ่มเหรอ
วิ่งไวๆอ่ะ
ประมาณอ่ะ
เอ็นวิวแตกเอ็นวิวแตก
สวยสวย
แคนส้มเอ้ยแคนเหลืองหรือแคนส้ม
ใส่พางไปล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่แหละ เฮ้ย
พางหนึ่งไหมล่ะผมยิงแตกแล้ว
เฮียกูแตก
ขอ AW หน่อย
ตัวนึง
สวยสวย
AW ก็แตกแล้ว
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยมี SVD ด้วย
กูแม่งตั้งบังเกอร์เป็น10เลย
สวย
ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวศพนี้เก็บให้ขอแม็กนะโอ้ยเฮีย
AW แล้ว
ยิงบ้างก็ได้
ไอ้ก๊อฟศพนี้ขอแม็กนะ
โอ้โห
เยสอย่างกับทอร์
เฮียนี่แม่งโหดชิบหายเลย
อย่างกับไอ้นาเดีย
โอ้ยเฮียอะไร
พี่ก๊อฟ
กูแม่งวิ่งขึ้นเขาไม่ได้สักที
ผมรูด AW ได้แล้วเนี่ยมาเก็บแล้ว
ไอ้ก๊อฟ
เก็บได้ละ
มึงแบ่งให้ลูกแคนยิงบ้างก็ได้เหี้ยลูกแคนเขาอยากยิงเหมือนกันแหละ
เออผมว่าด้วยอ่ะแม่งไม่ได้
มึงนี่สอนในใหญ่มึงบุกอย่างเดียวเหี้ยลูกแคนโกนวิ่งตามหลัง
แตก
ไอ้ก๊อฟ
โอ้ยไอ้เหี้ย แตก